ครับสวัสดีครับ ผมพี่ชัชพี่น้ำนะร้านรองเท้าผ้าใบมือสองพี่ชัชพี่น้ำหรือร้านรองเท้าผ้าใบภาสิทธิ์นะฮะ search หา Google ก็เจอนะขายส่งรองเท้าผ้าใบมือสองร้านพี่ชัชพี่น้ำ ก็อยู่เขตกรุงเทพติดศาลายานครปฐมและชายแดนระหว่างกรุงเทพกับนครปฐม ก็คือวันนี้ <coughs> มารีวิวของให้ดูของมันมา ช่วงเนี้ยใครที่โทรมาก่อนมาลอยกระทงเนี่ยอังคารพุธพฤหัสศุกร์ ยังมีของนะ ก็คือของจะเข้า3 วัน 4 วันเนี่ยเต็มๆแต่ว่าจะเข้ามาประมาณเช้าหนึ่งประมาณ200คู่ ใครที่ยังไม่มีของหรือเตรียมของที่จะไปขายวันลอยกระทงศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าก็งานลอยกระทงอ่ะตามงานตามอะไรอ่ะไปหาที่แล้วลอง ติดต่อมาดูนะยังมีของนะของเข้า 3-4 วันติดเหมือนกันนะช่วงนี้ ค้าขายแบบนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่ามาแบบไหนบ้างก็อย่างเช่นวันนี้ที่มาก็อย่างเงี้ยเห็นไหมเบอร์40อย่างนี้ ให้ดูนะ ไนกี้เบอร์ใหญ่อย่างนี้มันก็มีเป็นบางคู่นะเบอร์ใหญ่แต่ในไนกี้เบอร์ผู้หญิงอะไรมันจะมีเยอะอยู่แล้ว ถ้านี้จะเป็นเบอร์ประมาณ45 46มีหลงเป็นบางคู่ใครจะมาหา45 46อย่างเดียวไม่มีขายแบบนี้คุ้มแน่นอน ก็คือคัดแบบนี้เลยนี่ New Balance เวลาคัดของพยายามคัดอย่าไปเหมามาเหมามายังไงก็เจ๊ง มันอยู่ยากคือของที่เหมาคือของที่เขาเหลือแล้วเขาเอามาเหมาให้เรา เราก็ขายของเหลือที่เขาขายไม่ได้เราเอาไปขายนะขายแบบนี้คุ้มคือคัดเองเนี่ยมันคุ้มกว่าแล้วของเข้า4 วันติดเลยนะช่วงนี้ของเนี่ยกำลังซักเพราะช่วงนี้ไม่มีฝนไม่มีอะไรมันจะเข้า4 วันติดรวดๆได้เลยก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสบาย อ่ะอันนี้เป็นไนกี้เบอร์42เงี้ยให้ดูเลยนะ Skechers เบอร์นี้ก็มี Skechers อย่างเงี้ยมี Skechers มีเนี่ยใครมาก็มาดูเอา ไนกี้อย่างเงี้ยมี42อย่างเงี้ยไนกี้ตัวนี้มี งานนี้เลยส่งแค่150นะขึ้นให้ดูหน้าจอเลยเบอร์โทรอยู่ข้างหน้าส่งกี่คู่ส่งราคาเท่าไหร่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาให้เสียเวลา อยู่ต่างจังหวัดสามารถนั่งอยู่บ้านแล้ววิดีโอคอลเลือกของด้วยตัวเองทางวิดีโอทางไลน์เลยเลือกทีละคู่ตัวต่อตัวกับพี่น้ำได้เลยพูม่า ก็คือ อยู่นั่งอยู่บ้านแล้วเปิดวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองแล้วก็จัดส่งทางขนส่งไปให้เลย แล้วทุกการวิดีโอคอลเราจะบันทึกวิดีโอไว้หมดไม่ต้องกลัวนะส่งต่างจังหวัดส่งไปมีขาดมีเย็บเรารับเคลมนะขาดหน้าเท้าเราจะไม่มีเด็ดขาด ขาดหน้าเท้าไม่มีนะครับอ่ะนี่ซุปเปอร์ตาอย่างเงี้ย เบอร์ผู้หญิงอย่างเงี้ยถ้าไปคัดเงี้ยเราก็ไปคัดได้ว่าเราจะเอาแบบนู้นแบบนี้แต่ถ้าเหมาเนี่ยเขาเหมามาให้มีตำหนินิดหน่อยก็ต้องเอาเขาเรียกว่าเหมา อันนี้เราดูได้เองเลยทีละคู่เรื่องขาดเย็บไม่มีอยู่แล้วไอดัส42ก็จะเป็นแบรนด์เนมหมดเลยเนี่ย ไอดัส ไอดัสไอดัสแล้วแต่ก็เรียกแล้วกัน ตาไก่ เห็นไหมที่มาแบบนี้เลย มาแล้วจะเป็นประมาณแบบนี้เลยไนกี้ ในกองนึงคงให้ดูไม่หมดนะผมจะรีวิวให้ดูประมาณ10 กว่านาทีแต่ก็แจ้งให้ว่า ของเราจะประมาณนี้ คู่เดียวแล้วก็จะแบบเดียวแล้วแต่เป็นแบรนด์เนมหมด คลิปนี้ก็จะใช้หัวข้อง่ายๆคือของเข้า4 วันติดแบรนด์เนมล้วนก็คือมันเป็นแบรนด์ล้วนเลยแบรนด์จริงๆมันแบรนด์มันมีแบรนด์ดังๆมันมีมากมายแต่ว่า แบรนด์ที่ติดตลาดหรือติดอยู่ในหัวคนไทยมันก็จะมี Nike Adidas New Balance อะไรพวกนี้ เห็นไหม Adidas รุ่นนี้ก็มีแต่ของเราจะไม่เน้นขาดเย็บตรงนี้ ก็ถ้าเราเลือกเองง่ายๆผมแนะนำว่าถ้าเหมาคุณอาจจะเจอขาดเย็บแต่ถ้าเกิดคุณเลือกเองคุณเจอขาดเย็บคุณมาดูที่ผมแล้วเจอขาดเย็บสัก2 เข็ม3 เข็มคุณก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะเอาหรือไม่เอาก็คือ คุณได้คัดเองไงไม่ต้องเหมา เข้าใจป่ะแต่ถ้าเหมาเขาส่งให้คุณคุณก็รับกรรมไปแล้วกัน เหมาก็คือการเหมาของง่ายๆก็คือของเขาเหลือเขามาเหมาให้คุณถูกๆมันไม่มีหรอกของดีๆเก็บพวกนี้แล้วเอามาเหมาให้คุณถูกๆแล้วรอบต่อไปคุณจะมาเอาอีกมันจะมีอีกมันมีอีกมันไม่ต้องถึงมือคุณหรอกนะผมกวาด ทั่วไปแล้ว ตามเพจเลยผมกวาดหมดมันไม่ดีจริงไงมันดีไม่จริงมันผ่านไม่ได้ ไอดัส ของเข้า4 วัน3 วันติด4 วันติดแบรนด์ล้วนใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะบางทีคนตัดหมดก็คือถ้าก็ตัดไปเยอะก็ช่วยไม่ได้นะครับหลังๆเพราะว่า ก็ตามคิวครับใครที่นัดเอาไว้ส่วนมากจะมีที่นัดไว้แต่ว่า วันนี้ยังไม่มีใครโทรมาแต่ว่าส่วนมากลูกค้าที่จะโทรมาจะโทรมาวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เดี๋ยวจะมากันรัวเลย นะอย่าลืม ไอดัส แวนมีไหมแวนเบอร์นี้ก็มีแต่ตัวนี้ขาดไปนิดนึง ขาดอย่างเงี้ยถ้าคุณก็เลือกเอาก็ไม่เอาเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ก็ถ้าคุณคัดได้แต่ถ้าคุณเหมาเขาแถมเขาเอาให้คุณเนี่ย คุณไม่ขายก็จะลำบากนิดนึงแต่ว่าอย่างนี้ก็คือผมอาจจะเคลมเข้าไปผมไม่ต้องจ่ายตังค์อยู่แล้วนี่ คือผมต้องมาดูตำหนิก่อนให้ลูกค้าดูนะนี่นะรีบอก แบรนด์เนมล้วนนะจะเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กนะอีกเรื่องนึงนะครับคุณก็ต้องมาเลือกคละเอาล่ะผมส่ง50 คู่ขึ้นไป ตามที่ขึ้นหน้าจอให้เนี่ยแหละ ไอดัส แล้วก็ไนกี้เมื่อกี้พูดผิดพูดถูกอ่ะไอดัสในตัวนี้ไนกี้ ไอดัสไอดัส ไนกี้นะ ไนกี้ ไม่ดูเลยไนกี้ผสมผสานนะใครอยากมาเอาเบอร์แบบ อยากได้เบอร์42 43อย่างเดียวผมไม่ได้ขายรองเท้าเบอร์4 คุณมาเลือกได้มันก็ไม่ได้จำนวนคุณได้คิดเอาคุณไม่หาจับเอามันก็จะแพงๆหน่อย ไม่เป็นไรยังไงผมมันเลือกได้สบายใจพูดง่ายๆลูกค้าทุกคนมาได้เลือกของตัวเองแต่ให้เลือกตามจำนวนส่งนะเพราะผมขายส่ง เข้าใจกันนะเพราะไปที่ไหนคุณไปเขมรคุณอย่าคิดว่าคุณมาคัดที่ผม150ไปเขมรเกรดพวกนี้คุณส่งถึง180 190นะผมบอกก็ไม่เชื่อคุณก็ลองไปดูนะผมพูดทุกคำทุกคลิปเลยนะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณคิดว่าเอ้ยอยู่ว่าผมไม่รับมา150ต้องไปรับที่นู่นมาไอ้ผมไม่ส่งมา150ส่ง150ผมไปรับที่นู่นต้องถูกกว่า ผมบอกเลยว่า มือใหม่ๆไปไอ้เกรดพวกเนี้ยเขาขายอ่ะ180ไปโรงเกลือแพงกว่าพูดง่ายๆเชื่อไม่เชื่อตามใจไม่ได้สนใจ ลูกค้าจะเชื่อไม่เชื่อใครอยากลองไปก็ไปดู บวกค่ารถค่าน้ำมันแม่งแล้วเจอรองเท้าแพงด้วยกลายเป็นเอาของแพงมาขายถูก <laughs> ขาดทุนตั้งแต่ไปแล้ว คือไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่เป็นร้านส่งแบบผมไม่คัดเขมรเขาไม่ค่อยให้คัดอยู่แล้ว เพราะผมคัดมาทีละคู่ได้เอาเป็นว่าใครไปโรงเกลือตอนนี้หรือว่าเป็นเขมรขายในเพจแต่ก็แต่เขาไม่มีคัดหรอกใครนับ เขาจะคอให้ดูเป็นกองคอให้ดูของก่อนได้เป็นกองอ่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าคัด ก็คือคอให้ดูเป็นกองคุณต้องเอายกกองไงคอให้ดูทั้งกองแต่เอาครึ่งหนึ่งได้ไหมเลือกทีละคู่ได้ไหมเขาไม่ให้เขาก็คือการเหมา นี่เหมือนกันสตั๊ดมีนะแต่เป็นสตั๊ดของเบอร์เล็กถ้าตัดเบอร์ใหญ่ก็ส่ง400-500แต่ผมส่งแค่150ของประมาณเบอร์39 40บ๊อบของบ๊อบ ดูนะเยอะเลย ไนกี้มีแบรนด์เนมหมดแหละ แต่คุณก็ต้องเลือกออกไปอีกทีมันมียันหนังอะยันหนังมียันพวกแลนด์โรเวอร์พวกทิมเบอร์แลนด์แล้วก็พวก North Face อะไรเงี้ยแบรนด์นะใครไม่รู้จักแบรนด์นี่ก็แล้วแต่นะ แต่ผมเน้นเรียกว่าแบรนด์เนมก็คือยี่ห้อดังอ่ะ ง่ายๆอ่ะ ASICS โอ้หลุดไม่ผูกเชือกเลย ไนกี้ ของเข้า 3-4 วันติดอีกแล้วแบรนด์เนมล้วน เบอร์เล็กใหญ่อย่าเฮ้ยแบรนด์เนมเบอร์ใหญ่ผมอยากได้แบบไนกี้อย่างนี้แต่เบอร์ใหญ่อย่างเดียวคุณไปหาที่โรงเกลือส่งอยู่มา300กว่าบาท ผมส่ง150คุณมาคัดแยกออกไปเองแต่สภาพแบบเป๊ะทุกคู่ในเกรดนี้ สวยก็โรงเกลือด้วย คุณไปหาโรงเกลือคุณยังพลิกของไม่ได้เลยเขาให้คุณเหมาอย่างเดียวคุณเหมาอย่างเดียวคุณก็จมแล้ว ที่นี่คัดได้สบายใจ คือผมเป็นร้านที่กล้าลงอ่ะ ใครอยากคัดแบบ อยากขายจริงเอามาคัดเองมันสบายใจอยู่แล้วคือผมเป็นร้านที่กล้าลงให้ราคาส่ง แล้วก็ ส่งจำนวน เท่าไหร่เบอร์โทรผมให้ชัดเจนผมไม่มีหรอกไปเลยนะต้องคุยในแชทแล้วมันไม่มีประโยชน์ รองเท้ามือสองคุณจำไว้ขึ้นใจเลยอย่างโง่อย่างเดียวก็คือ คุณต้องเลือกด้วยลูกตาตัวเองแล้วเลือกทีละคู่เท่านั้นถึงจะอยู่รอดแม่งเหมาไม่มีใครรอดทุกคนไปทำถามดูได้ เหมาว่ายังไงก็ต้องมีของเสียถ้าคุณไม่อยากมีของเสียเลยคุณก็คัด แล้วคุณจะได้กำไรถ้าอย่างนั้นคุณจะได้เขาเรียกกำไรจม แม่งไม่มีทางหรอก ขายมา10 กว่าปีแล้วผมรู้ และเกรดที่แพงกว่านี้ผมไม่ได้เอามาขายเพราะบางทีแม่งก็อยู่ในเกรดพวกเนี้ยคือถ้าไปโรงเกลือคุณไป เขาจะแยกคุณเสร็จแล้วส่ง200กว่า300กว่าก็คือมันก็แยกอย่างเนี้ยไปพอไปอยู่ในโรงเกลือเขาส่ง220 ผมพูดถึงโรงเกลือนะผมไม่ก้าวก่ายคนไทยที่ มันไม่มีประโยชน์ถึงจะพูดได้ผมไม่ได้เอ่ยถึงร้านไงแต่ร้านผมมันมี หรือว่าจะมีคนมาแข่งเรื่อยๆแต่ก็เสร็จหมดอะ แบกยา อันนี้ไม่รู้จักเลยแต่ว่ายี่ห้อดีมาก มันจะดังรองเท้าลุยๆป่า อันนี้พูดไปอย่าไปใส่ใจแต่ว่าให้ดูของผมจะพูดอะไรไปอย่าไปใส่ใจแต่ให้ดูของวิธีดูของคือคุณต้องคัดเองไม่เจ๊งแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่า คุณรั้นที่จะไม่คัดเองจะไปเหมาอ่ะผมไม่มีใครรอดสักคนนะ ลูกค้าเก่าผมลูกค้าใหม่ผมมาเล่าให้ผมฟังหมด แต่แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีของที่หลักๆอยู่แล้วคุณสามารถเหมามาเติมถูกๆเหมามาเติมเป็นบางครั้งได้ก็ได้ถ้าของมันดีจริง ถ้าของดีไม่จริงคุณก็ทิ้งร้านนั้นเลย ก็เหมือนผมถ้าคุณไม่ได้เหมือนกัน อย่างเช่นว่า ถ้าคุณซื้อร้านผมแล้วแบบว่า มันไม่ให้ถูกใจหรือกลุ่มที่คุณจะซื้อคุณก็ทิ้งร้านผมไปแค่นั้นเอง หรือคิดว่าของผมเอ้ยมันคือร้านหนึ่งแล้วในร้านเราอยากได้หลายๆร้านมารวมก็แล้วแต่คุณคิดอันนี้แล้วแต่การวางแผนอันต้า เนี่ยจะเป็นเบอร์เล็กๆเบอร์ผู้หญิงเยอะแต่ผู้หญิงก็จะผสมนะไม่เหมือนแต่ก่อนเบอร์ผู้หญิงมาล้วนๆโดนเหมายกไปเลยก็มี ผู้หญิงจะสวยมากของผมอะแล้วเป็นคัดได้อะ ไม่ใช่ผู้หญิงสวยๆที่เอามารวมกัน อย่างเช่นเอามากองเป็นซูเปอร์สตาร์นู่นนี่นั่นแต่จะมีนู่นนี่นั่นแต่พวกนี้แม่งแตกหนังแตกนู่นแตกนิ้วก้อยแตกนิ้วโป้งอะไรผมทำได้แต่ผม ไม่ได้คัดมาขายเอามาทิ้งเดียวนู่นเนี่ยรองเท้าทิ้งเต็มเลย กล้องมาด้วย <laughs> นู่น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 ถ้าเห็นอยู่ตรงนู้นรองเท้ามันจะทิ้งเต็มเลย มีก็แจกลูกค้ามาอยากได้เอาเลยไม่ต้องไปเหมาขายไม่ต้องไปเทเหมาด้วยตรงนั้นนะ อันนี้ประมาณนี้ อันนี้ไอดาร์ ที่มานะที่มาวันนี้นะพรุ่งนี้ก็มาปลืนก็มานะ ใครสนใจก็โทรมาได้อย่าถามนะชุดนั้นอยู่ว่าชุดนี้อยู่เปล่าเวลาเลือกรองเท้าคุณเลือกจากกองที่รองเท้ามันอยู่ต้อง200กว่าคู่แล้วคุณเลือกออกไป อย่าถามว่าคู่นั้นอยู่ว่าผมจำไม่ได้ เมื่อผมที่ผมโชว์รีวิวให้ดูเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างผมจำไม่ได้ เพราะของมันเป็นการคัดมาหมดมันไม่เสียเลยเพราะฉะนั้นรูปแบบเดียวคู่เดียวเพราะฉะนั้นพอขายไปที่เหลือมันก็ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยแล้วของมันก็มามันก็จำไม่ได้บางทีวันหนึ่งอาจจะมีของถึง400-500 คู่ต่อวันเลยก็มี แต่เวลาคนตัดก็ตัดทิ้ง100 กว่าคู่นะตัด2 เจ้า200 กว่าคู่แล้วก็ไม่ได้เปิดแล้ว ก็ต้องรอของรอบใหม่เข้ามาอะไรประมาณนี้อย่าลืมนะ ของเข้า4 วันติดตอนเนี้ยจากวันนี้ไปก็4 วันเลยรวดๆก็มาดูเอาถูกใจแบบไหนก็มาคัดด้วยตัวเองถึงวันศุกร์นี่แหละ แล้วก็ แบรนด์เนมล้วนด้วย นะมันเยอะแล้วให้ดูกี่ทีนะ11 นาที12 นาทีนะเป็นคลิปสั้นๆคือรีวิวให้ดูว่าให้ดูคร่าวๆว่า อันนี้ไอเนี้ยยี่ห้อบางคนไม่รู้จักเลยแต่ว่าตอนนี้เล่นกันเยอะมาก เล่นกันเยอะมากเนี่ย เล่นกันเยอะมากแล้วขายแพงเป็นรอบๆมันก็คือแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งที่คนบางคนไม่รู้เรื่องเลย อยากขายเขาแต่บางทีไม่รู้เรื่องเลยมันกลายเป็นเสียเปรียบคนอื่นเขาทันทีเลยเพราะคนอื่นเขาเจออย่างเงี้ยเขาคัดปัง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 แต่คุณก็จะมาจ้องแต่ว่าทรงกีฬาทรงนู่นนี่ไอ้นั่นอะ ลวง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 แต่คนขายเป็นๆก็ปังปังปังเลย เอาคุณผมแนะนำง่ายๆแบบว่าขึ้นสมองเลยนะสำหรับมือใหม่ที่หัดขายแล้วแบบไม่เป็นแต่สมองจะไปคิดว่าต้องขายอย่างเงี้ยแต่คือคุณคัดรองเท้าสวยไว้ในร้านคุณได้เปรียบ รองเท้ามือสองนี่เป็นแบรนด์นอกอะแต่ยี่ห้อ จริงๆไม่ต้องเน้นกันแหละเพราะยังไงมันก็เป็นพวกตระกูลไนกี้อาดิดาสอยู่แล้ว แต่รูปแบบที่คุณเอาไปอย่างเช่น XR สวยกว่า Nike Adidas คุณก็เลือก XR อย่าไปเน้น Nike Adidas มากเพราะ Nike Adidas มันมีแต่ยี่ห้อแต่รูปแบบไม่สวยคนก็ไม่ซื้อนะอย่างผมเนี่ยผมขายรองเท้าผมไม่เคยใส่ไม่ชอบใส่ Nike Adidas นะ ผมไปใส่พวก UF อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวลองดู เนี่ย Boy London อันนี้เขาเรียกว่า Boy London มันเยอะ เชอรี่ เรดเพอร์รี่ ตาลวงข้าวท่านเรียกกันแบบ บ้านๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ยามอ14 ทีแล้วเหรอ นะ พยายามนะถ้าพรุ่งนี้มีเวลาก็คือถ้าวันไหนพรุ่งนี้ผมมารีวิว หรืออาจจะให้พี่น้ำเปิดกระสอบถ้ากระสอบมันมาถึงนะก็จะเปิดว่าดู2กระสอบจะเปิดทุกกระสอบมันก็ไม่ได้ เสียเวลาการลงคลิปมันนานไปคนก็ไม่ค่อยดูคนจะดูว่าของเข้าแล้วของประมาณนี้เขาก็จะ โทรมาเลยอะไรเงี้ยใครโทรมาก่อนก็ได้เปรียบนะก็คัดของไปถ้าของหมดก็อย่าว่ากันไปดูรอบใหม่รอบหน้าอาทิตย์หน้าต่อไป แต่ถ้าจะเอาเลยก็โทรมาวันนี้เอาพรุ่งนี้จะคอได้ไหมพรุ่งนี้จะคอได้เช้ากับบ่ายแค่นั้นเนี่ยวันหนึ่งได้แค่2คน วันหนึ่งรับลูกค้าได้ประมาณ2คนเพราะคนแรกเกิดคัดไปเกือบ200คู่มีอยู่เจ้าหนึ่งก็ มีวันหนึ่งก็ลูกค้าคนเดียว200กว่าคู่เลยจบเลย ก็ต้องเลื่อนอีกคนหนึ่งไปอีกวันหนึ่งบ่ายก็เขาไม่ได้แล้วแต่ถ้าลูกค้าอีกคนหนึ่งของมา300ลูกค้าตัด คอไม่ใช่ผมเอา300มาลูกค้าเลือกอะสมมติว่าของกอง200บางทีลูกค้าเลือกแค่ เลือกปุ๊บเห็นเอาแค่50-60คู่ก็จบแล้ว มัน50คู่ยังต่ำไงผมก็ส่งไป50คู่ที่เหลืออีก200คู่ก็คอบ่ายได้แต่ถ้าเกิดว่า แต่บางครั้งมันก็มีของมาลงบ่ายด้วยแต่บางถ้าเกิดว่ามันเป็น ประมาณแบบว่า ประมาณแบบว่าถ้าเกิดว่าของมันมาวันเดียว200คู่แล้วคนคอ200คู่คุณไม่ได้ ก็จะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งแค่นั้นเช้าอีกวันหนึ่งก็เป็นคิวคุณ9 โมงเช้าของลงแค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน ชูเพนตัวนี้ก็ดีนะ ชูเพนเบอร์42คล้ายๆ Converse แต่เป็นของชูเพนอ่ะ เป็นยี่ห้อ อันนี้ Converse ก็มีประมาณ Converse ก็มีจะหุ้มส้นหุ้มข้อมีเลือกเอาเองอ่ะ ไม่เอาหุ้มข้อก็ไม่เป็นไรก็ลูกค้าเลือกเองผมอิสระก็คือลูกค้าเลือกเองตามใจลูกค้า แต่เลือกให้ได้จำนวนส่งจำไว้ไม่ใช่ มาแล้วเลือกไม่ได้จำนวนส่งเอาแค่นี้ไม่ได้ผมไม่ได้ขายมันถูกมากอะส่ง160คุณไปเขมรแม่งเกรดพวกนี้ก็อย่างน้อยคุณ150ไม่ใช่160ก็ตัวที จะขึ้นก็คือส่ง150มันถูกมากแต่ไปเขมรคุณเกรดเนี่ยคุณน่าขับรถเสียน้ำมันกันนะแต่คุณไม่ขายเกรดผมเกรดผมมันแบรนด์เนมนะครับไม่ใช่ ผงฟงนะไม่ใช่นะที่คุณเห็นคุณก็เห็นอยู่แล้วผมไม่ขาดไม่เย็บคุณไปนู่นเจอขาดเย็บด้วยแล้วก็คือพอไปถึงนู่น ส่งอยู่180 190 220ด้วย ไม่เชื่อไปดูนะผมไม่ได้ว่าเฮ้ยไม่ต้องมาทำไมต้องคุณไปมาดูก่อน คุณเจ๊งที่นั่นก่อนแล้วค่อยคุณค่อยมาอะไรคุณจะได้ ไม่เสียเปรียบชาวบ้านนี้ ถ้าคนคัดเป็นเนี่ยเขาดูรู้ พูม่า ไม่ขาดไม่เย็บนะครับไม่ขาดได้เย็บนะครับ อาดิดาส ไม่ขาดไม่เย็บนะครับพื้นไม่เต็มนะครับพื้นไม่หลอกพื้นเต็มนั่นของปลอมนะครับพื้นต้องสึกหน่อยครับมือสอง โอเคแค่นี้แหละก็เบอร์โทรขึ้นให้แล้วก็อะไรให้แล้วให้ดูเป็นคร่าวๆว่าเราส่งมานี้ดูต่างวัดวิดีโอคอลให้เลือกด้วยเองทางไลน์เลย ทางไลน์ตัวต่อตัวเลยของกอง200ข้อคู่คุณเลือกออกมาให้ได้จำนวนส่ง50คู่ขึ้นไปบางคนอาจจะ มากกว่านั้นก็แล้วแต่ คือขายใหม่พยายามเรื่องเท้าให้มันหลากหลายถ้ามันสวยเยอะคุณก็เอาไปเยอะมันจะขายได้หลากหลายแล้วตุมตามมันจะลุมแต่ถ้าเกิดว่าจำนวนเงินเนี่ยก็50คู่ขึ้นไปแค่นั้นเองแล้ว ของเข้าคุณก็มาดูอีกได้ก็โทรบอกล่วงหน้าวันหนึ่งพยายามจะปิดเสาร์อาทิตย์นะช่วงหลังหรือถ้ามีของก็จะขาย ก็ลองโทรมาดูถ้าเสาร์อาทิตย์จะมาก็ลองโทรถ้ามีของก็ได้ถ้าไม่มีของก็ผ่านไป แต่ส่วนมากมันวัน เสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยนะของจะลงมาน้อยมาก ถึงมาเราก็ไม่ค่อยเปิดนอกจากว่าเราเอากระสอบพอรับกระสอบมาเราไม่ค่อยเปิดจะไปเปิดวันจันทร์อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยจันทร์อังคาร ไม่เป็นไรลองโทรมาดูแล้วกันเพราะว่าถ้ามีของก็ขายให้ได้ถ้าไม่มีของก็ผ่านไปเสาร์อาทิตย์ ก็แค่นี้แหละรีวิวให้ดู ของเข้า 3-4 วันติดนี้ 3-4 วันติดนี้ของเข้าแล้วก็เป็นแบรนด์เนมล้วนด้วยโอเคแค่นี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย